ห้องกะมาถึงคันที่ คันที่ห้ามือที่สอง ถึงเวลาประมาณสี่โมงแลงนะครับผม หันหน้าไปทางนี้ถ้ายางขามบ้านหลังนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับพี่น้อง อยู่บ้านอุบมุงคือเก่านะครับ อยู่ชายแดนระหว่างไทยกับลาวนะครับตอนนี้นะครับ บ้านอุบมุงรู้สึกว่าจะเป็นคันที่สี่หรือคันที่เท่าไหร่แล้วพี่น้องเออหลายก็สี่คันอยู่หลายหลายแล้วนะครับ กะเด็กคือเก่าพี่น้องนะเด็กคือเก่าเหมือนนี่ เพราะว่าผมเดินทางจาก น้ำเยินมาจะมาถึงเขมราฐนะไกลนะครับถึงพักกินข้าวน้ำพี่น้องเด้อ กะเดินทางจากพุ่นกะ ออกจากพุ่น เหยียบหาโมงนะพี่น้องเนาะกว่าจิตกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับหาโมงอยู่ดอก แล้วก็กว่าสิแลนรถขึ้นมาฮอดเขมราฐพักกินข้าวไปน้ำนะพี่น้อง แล้วก็ค่อยๆมาเพราะผมเดินทางไกลผมบ่กล้าขับรถเร็วนะครับอย่างหลายกับแปดสิบเก้าสิบนะครับพี่น้องมันผมอยากมันแล่นรถย้ำเว้นมันยางมันห่อนนะครับ เพราะแล่นรถตลอดนะครับอันตรายแน่จักหน่อยก็เลยพากันขับมาเรื่อยๆนะครับ แปดสิบเก้าสิบอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ยามคืนก็ขับได้ร้อยอยู่ นะครับ นะครับเป็นสี่สิบแรงนะครับ อยู่บ้านอุบมุงนะครับตรงข้ามกับประเทศลาวนะครับ ตรงเนี่ยครับย่างไปอีก บ่เกิน ร้อยเมตรนะครับที่เป็นแม่น้ำโขงนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งพุ่นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทยนะครับ ตัวนี้ ตรงข้ามกับจังหวัดหยังครับพ่อของลาวไหม จังหวัดหยัง ประเทศลาวนะ โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันยังบ่รู้อยู่ ฮะ สวรรณเขตบ่ ตรงข้ามกับสวรรณเขต ปากเซโอ้ปากเซสวรรณเขต ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุบลบ่ <laughs> อุบล แล้วก็อำนาจเจริญเนาะ เขมราฐนะครับผม
ย่างไปบ่ถึงร้อย
ตรงข้ามกันเลยนะครับเมตรดอกครับพี่น้องฮอดแม่น้ำโขงเลยนะครับ หลายคันเลยพี่น้องเด้อนะครับ ย้อนย้อนนั่นไอ้ยังก็อ้ายแล้วเผาถ่านนะครับ <laughs> กับเลียไม้นะครับเลยมัดแพรอยู่นี่บักหลายเลยนะครับ แล้วสั่งมา ยังไง ยกมันเรานะครับแล้วก็เฮ็ดธุรกิจอันนั้นอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่นสั่งมีเจ้าหนึ่งเพิ่นสั่งผ้ามาพี่น้องเด้อสิบผืนนะครับลูกค้าเก่าคันล่าสุดสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ อยู่กลางบ้านพูนนะครับเดี๋ยวจัง บอกเรามาเอาพี่น้องโอเคพี่น้องเขาติดตามผลงานเขาได้นะครับ สองร้อยหรือโก้มันนี่ โก้เสียสองร้อยป่ะมันนี่ <laughs> นี่ อ่ายกคอลงยกคอลง บ่หนักดอกภาษาเหล็กล้างหน้ามือซื้อ อืมครับ กับบ่ปานใดดอกวางได้แม่ โอ้ ครับ บ่มันอัน ฟ้าวอยู่เด้สิไปอัน สิสิสิไปอำนาจเจริญต่ออีกอยู่ คันคันที่หก แต่ว่าก็เป็น เอฟ ซี เก่าที่เพิ่นเคยสั่งเฮาล่ะ อยู่อำนาจอยู่อำเภอเมืองแต่ว่าก็สิบ่แปดร้อยโลเพิ่นบ่ ครับ บ่บ่ยากดอกแม่หาแต่น้ำแต่หนองมาก็ได้ดอก กับแก้มเฮ็ดกับแก้มก็ได้แม่ต้มเป็ดจักต้ม <laughs> เออเฮ็ด เออเฮ็ดกับแก้มก็ได้กับข้าวเอาไว้ทีหลัง กับข้าวห่อไว้กินกับแก้วแม่ เออ ต้มกับแก้มก็ได้แม่ อืม เออต้มกับแก้วเหล้าขาวจะขวดเนี่ยผมว่าได้ยองกันล่ะเฮา เบียร์เบียร์ก็ได้เหล้าขาวก็ได้พ่อได้เบิดครับ <laughs> เขาเอิ้นว่าคอสกปรก แบบนี้ เนี่ย บักรีวิวมันแห่งคอสกปรกครับ จักบ่รู้คือกัน <laughs> แต่ว่ามือตัดนี่ก็บ่ค่อยสกปรกปานใด <laughs> มือตัด <laughs> สามวันอาบน้ำทีหนึ่งใช่ไหมลุงชินโอ้โหมันต้องงั้นสิ
มันหนาวมันหนาวอากาศมันหนาว
มันไม่หนาวหรอกช่วงนี้มันร้อนแล้ว
จะอาบฝั่งโขงอยู่
ว่าเดี๋ยวจะพาไปโตนแม่น้ำโขง <laughs> ว่า อ้าว เดี๋ยว ก็เอ้ยต่อขยับมานี่เอารถเอารถถอยลึกๆมาแล้วก็เสียบเข้ามังนี่ เออถอย ถอยดากมาหากันก่อนโอเคพี่น้องค่อยติดตามนะประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็เรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับคันที่โทรใดล่ะพี่น้องคันที่ห้าละบ่ของบ้านอุบมุงนะครับหรือคันที่สี่ผมก็จำบ่ได้แต่ว่าหลายคันนะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สีส้มนะครับผม เดี๋ยวเช็คระบบน้ำมูกน้ำมันเดินหน้ามาสุดเจน ยกหันก็ได้ยกหันเลยปฏิราคาดอก ได้สบาย เบิ่งความสูงของเขาพี่น้องเด้อ พูนนะครับสูงแห้งครับพี่น้องเด้อ พูน ไม่ต้องห่วงนะครับ งามพร้อมนะครับแข็งพร้อมนะครับลงตัวพร้อมพี่น้อง เช็คระบบน้ำมัน คอนโทรลไก่มือพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องเด้อคันที่ห้ากันเรียบร้อยพี่น้องเด้อพอแล้วก็เฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็เกียบสิหกโมงแล้วล่ะ แล้วผมก็จะไปต่อคันที่คันที่หกนะครับอยู่อำนาจเจริญนะครับ เอฟ ซี เก่าคือเก่าแหละพี่น้องนะครับพอแล้วสดชื่น เติมนะครับเติมหนึ่งยกสูงเติมหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง นะครับยกสูงอีหลีพี่น้องคอกะถ้ามันยกสูงเขาก็บ่ต้องเอาออกไปหลายดอกพี่น้องเอาเข้าใกล้ตัวรถมากเท่าใดแห่งดีครับ มันจีรถเขาจะบ่ได้โยกได้หยังนะครับมันจะได้เสริมความแข็งแรงเขาอีก นี่ครับพ่อพอทดสอบดิพ่อ เบิ่งเบิ่งดูแล้วเนาะ เบิ่งดูแล้วล่ะ แต่อยู่บ้านนี่ก็หลายคันแล้วเนาะ พอเราเห็นจากจากตัวแท้พร้อมนะครับทั้งเบิ่ง YouTube พร้อมถือใจอยู่นะพ่อเนาะ ถือใจพ่อคุณแม่ เออนะครับ ย่างปลากันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> มาเด้อบัดที่นี่ทั้งต้มไก่บ้าน แต่ว่าอยู่ใกล้แม่น้ำโขงกะ ปลาเพิ่นแม่ว่าปลาแม่น้ำโขงบ่ค่อยมีว่าซั่นว่า นี่ นี่ว่าสิกินปลาบึกแม่น้ำโขงบ่ได้กินดอกมื้อนี้พี่น้องเด้อ <laughs> ปลาบึกเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับ เป็น นี่ครับเพราะว่ามันติดแม่น้ำโขงนะพี่น้องเด้อ เนี่ยก็สูงแฮงครับพี่น้องสูงแฮงโอเคพี่น้องเขาไปพ้อกันคันที่หกกันต่อนะครับผมสำหรับรอบนี้ก็เหลืออีกหนึ่งคันนะครับผมมืดคือเก่าเพราะว่าการเดินทาง รู้สึกว่าสิไกลซะเหลือเกินนะครับรอบนี้นะครับรอบหน้าก็ไกลซะเหลือเกินด้วยกันนะครับหกคันคือเก่านะครับ รอบหน้าก็ไกลคือกันแต่ว่าก็ไปคือเก่าไปไกลปานใดก็ไปคือเก่านะครับ มันแต่มี เอฟ ซี เฮาอยู่ใส่ผมไปฮอดเบิดแล้วครับ บ่ว่าแต่ที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกไปฮอดเบิดนะครับ ไปเบิดเลยนะครับพี่น้อง โอเคครับผมไปพ้อกันคันที่หกมืดๆกันเลยนะครับ